โอ้ยเพลงอยู่ดีแต่ขึ้นก็ขึ้นมาซะงั้นเลย
พี่มาผมต้องไปแล้วแหละ
โอเคครับ ขอบคุณน้องคชาด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ ช่วยคนป่วยร้องเพลงนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมอ้าว รู้ไหมใครแอบเหงา คิดถึงเธอรู้ไหม ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ขอบคุณมากครับ แอบคิดเข้าข้างตัวเองหน่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเธอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักโอ้ตายแล้ว ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมเอาขอเสียงคนหน้าตาดีร้องดังๆหน่อยว่า รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงา คิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักที่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใครแอบเหงาคิด ถึงเธอรู้ไหมอยากบอก ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห อาเดี๋ยวเชิญอีกสองหนุ่มแล้วมาเลย
ครับ
ด้านนี้เลย
สวัสดีอีกรอบครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เขาเขาชมคนนู้นครับไม่ต้องมองผมเขาชมคนนี้
ฮะ เอาเหรอ เปล่าเราจะบอกว่าแฟนคลับมาน่ารักพอเราแค่แบบว่า
อ๋อ
แค่นี้เขาเงียบแล้วเดี๋ยวเดินมาด้านหน้านิดนึงได้ไหมจะได้อบอุ่นเออ ฮะใกล้ใกล้พี่อีกนิดนึงได้ไหม เออ อุ๊ยตายแล้วหัวใจไม่เคยเต้นแรงขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะรู้จักแล้วเนาะ
รู้จักหรือเปล่าครับ
เออรู้จักเนาะไม่รู้จักไม่รู้จักอยากฟังเสียงใช่ไหมคนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใคร
ผม
คนนี้คนนี้
เดี๋ยวก่อนศักดาธรนี่ชื่อต้นหรือชื่อนามสกุลผมครับใครตอบได้ นามสกุลถูกต้องครับ
นัทจริงๆชื่อเล่นชื่อนัท
จริงๆชื่อชื่อนัทอยู่แล้วครับ
เออแล้วทิวนี่คือนามสกุล
นี่
ฮะเหรอ
เออ
อ่ะนัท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 
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
คือผมว่าผม
พี่
อ่ะคนนี้เขาก็มี
ว่า
ฮะ
ปัญหาเรื่องชื่อเหมือนกันครับ
เออมีปัญหาเรื่องชื่อนี่นัทอะไรนัทอะไร
ผมว่าผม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 ป่วยผมจะไม่พูดมากแล้วแต่ที่ยอมไม่ได้นิดนึง
ฮะ โอ้ป่วยเหรอเดี๋ยวโอ้หายเร็วๆนะ
ชื่อชื่อนัท
สักนิดหนึ่งก็ยังดี
กลับไปเป็นหวัดแน่เลย ชื่อนัทชื่อนัทครับ
อันนี้นัท
ครับนามสกุลทิวไผ่งามครับ
นัทอะไร เออแล้วอันนี้คือนัทศักดา
ดาธร
ธรเป็นอะไรเป็นนามสกุลหรือเป็นชื่อ
พรครับ เป็นนามสกุลครับ
เออเป็นนามสกุล
เมื่อกี้ไม่ตั้งใจฟังเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยว
ใช่สิพี่มีผู้ชายหล่อยืนอยู่บนเวทีอีกสองคนพี่ก็ไม่สนใจผมหรอก
โอ้ มานี่มานี่นี่โอ้ พี่รักทุกคนรักอย่างทั่วถึง
โอ้ครับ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 
ฮะ ข้างหลังไม่มีปัญหาอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยเออเขากำลังทำงานอยู่นะคะน้องไม่มีไมค์อ่ะสงสารอ่ะเออพวก ถาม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 นะคะตอนตอนนี้คชามีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้คชาก็มีซิงเกิลที่ได้ร้องให้ฟังไปตะกี้ชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นแต่เร็วๆนี้ครับ
เออ อะไรเอ่ย
ไม่เกินปลายเดือนนี้จะมีซิงเกิลใหม่ของคชาปล่อยมา
อืม
เดี๋ยวคนที่ไม่รู้เขาจะไม่รู้เรื่องว่าเราพูดอะไร
เออ <laughs> หูหูพี่ตึงหูพี่ตึงบอกหน่อยพี่ไม่ได้ยิน
ซิงเกิลใหม่ครับปล่อยมาจะปล่อยในช่วงปลายเดือนนี้ครับ
ว่า อุยเพราะมาก
ยังไม่ได้ฟังเลย
<laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไรซิงเกิล
ไม่ใช่
ฮะ ทับทิมกรอบ
ไม่
อะไรอ่ะ คชา
คือ
พี่ตกข่าวเลยหรือเปล่า
คือมันเป็นมันเคยเป็นประเด็นพูดคุยใน Twitter ของคชาเรื่องทับทิมกรอบครับผม
คือ
คือเพลงใหม่มีคนถามว่าเพลงใหม่คชาชื่อทับทิมกรอบหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าทับทิมกรอบเนี่ยข้างนอกมันดูสุกใสใช่ไหมครับแต่ข้างในมันเป็นแห้ว
เออ อ๋อ
เฮ้ยงั้นทับทิมกรอบคือพี่เลยพี่เลยทับทิมกรอบ